ประกอบโช้คครับประกอบโช้คประกอบโช้ค อันนี้โช้คคู่หน้าครับ อันนี้ก็โช้คหน้าครับ อันนี้ก็โช้คอีกสี่ต้นของคันนี้นะครับนะคันนี้เป็นโช้คจัมโบ้นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นโช้ค monotube นะครับ โช้ค monotube นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ ตรงกับตรงนี้โอเค เรียบร้อยอ่าไปใส่เลย อ่ามาดูกันว่าโช้ค monotube อาการเป็นไงเดี๋ยวจะพาเจ้าของรถไปลองขับ นี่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  อันนี้เปลี่ยนลูกหมากบนด้วยเด้อช่างวี อ่าลูกหมากบนเอามาให้แล้วลูกหมากบนลูกหมาก แล้วก็โช้คหลังเปลี่ยนเสร็จยัง นี่นี่มาดูโช้คหลังก่อนโอ้โห งามเลยงามเลย ติดติ๊กเกอร์ด้วยเด้อ นี่ครับอันนี้เป็นโช้คหลัง monotube นะครับอาการของรถคันนี้นะครับคืออาการย้วยนะครับเวลาขึ้นลูกด้านหน้าแล้วมันโยนนะครับมันแบบ ต้องถามเจ้าของรถเลยอ่ะเอาเจ้าของรถบอก เอฟ ซี เราหน่อย
ครับ
อาการขับเป็นยังไงก่อน
มัน เวลาตกหลุมนั้นไปเลยครับผม
ตกลงทีไปซ้ายไปขวาที
ครับผม
กระโดดขึ้นกบนี่
ครับ
<laughs> กระโดดขึ้นกบ
อันตรายครับ
อาการที่เจ้าพูดมาเนี่ยหายแน่นอน
ครับผม
หายล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ด้วยนะครับ
ครับผม
คือมาที่นี่นะ เปลี่ยนโช้คนะครับค่าแรงก็ไม่ได้คิด ค่าติดตั้งทุกอย่างฟรีหมดแถมมีประกันให้ด้วย แล้วก็เช็คศูนย์ให้ด้วยเช็คช่วงล่างให้ด้วย ทำทีเดียวจบที่นี่เลยเห็นไหม หลายๆครั้งก็ทำแบบนี้แหละ เอฟ ซี บอกว่า ที่มาที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเปลี่ยนโช้คจบถ่วงล้อจบแล้วตั้งศูนย์จบนะครับ ดูคันนี้ดิล้อแม็กสวยไหมล่ะ เออล้อแม็ก อ่าล้อแม็กงามๆสวยๆครับ ฝั่งนั้นก็ทำช่วงล่างครับฝั่งนั้นทำช่วงล่างงานช่วงล่าง คันนี้ก็โช้คก็คือช่วงล่างแหละแต่ทีนี้กระจายกันทำ คันนั้นก็ทำเบรกนี่ก็ทำยางเสร็จแล้วนี่เห็นไหมอันนี้ได้ยางใหม่ด้วยเนี่ย
ครับ
สองห้าห้าห้าสิบสิบแปด นี่ก็เสร็จแล้ว คันนู้นก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างมาวันนี้สุดยอดไหม
ครับผม
ติ๊กเกอร์ได้แล้วป่ะติ๊กเกอร์ได้แล้วป่ะ
ในรถครับคันเดติดครับ
อ่าติ๊กเกอร์ได้แล้วนะครับ โอ้คันนี้คันนี้ แหลมมากเลยเดี๋ยวขอบยี่สิบ จ้าบเลยจ้าบเลย อ่าล้อเก่าครับล้อเก่าที่ turn ไว้ครับ โอ้โหคันนี้ เอ๊ะตอนแรกมาไม่ใช่คันนี้เนี่ย ตอนแรกมาเป็นกระทะเหล็กเนี่ย ใช่ไหมจ้าอาทิตย์
ถูกถูกต้ม
โอ้ยหล่อจังเลย
ครับ
ขอชื่อครับ
ลงเลยนะ
หล่อมากหล่อมากคันนี้หล่อมาก
เบอร์โทรครับพี่
ภาพก็สวย
ศูนย์หกสามแปดหก
อันนี้เรียบร้อยแล้วคันนี้ก็เสร็จแล้วป่ะ โอ้เสร็จไปแท้สองคันนี้
สำเนียงพี่คล้ายๆกับผู้มีอำนาจในการจ่ายเงิน มันฟ้อง เสียงดังฟังชัด
พี่เขา เออแล้วเจ้าล่ะ
ผู้มี ไม่มีอำนาจในการจ่ายเงินเลย
มีอำนาจหาเงินอย่างเดียว
ใช่ผมมีอำนาจ
แล้วก็ให้เมียมีอำนาจในการจ่ายเงินเหมือนกัน
ใช่แต่พี่เขานี่สำเนียงมันฟ้องว่ามีอำนาจในการจ่ายเงิน
โอ้แมนแมนแมนอ่ะพี่เชิญนั่งเลยครับ อันนี้ก็กำลังประกอบโชคอยู่นะครับ ไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จครับประกอบสองคนสองข้างนะครับ นี่ก็ ช่างกำลังใส่อยู่นะครับ อ่านี่ประกอบไปหนึ่งข้างนี่ข้างขวาครับมาดูข้างซ้ายกันครับมาดูข้างซ้าย
ของพี่เอาเจ็ดสิบหรือหกห้า
มาดูข้างซ้ายครับ นี่นี่ข้างซ้ายข้างซ้าย ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใส่ mark ไม่ตรงมันจะใส่หูโช้คล่างไม่เข้านะครับพี่น้อง บางคนไม่ใช่ว่าจับใส่อย่างเดียวสุดท้าย นะเข้าไม่ได้นะครับอันนี้เรา จัดให้เรียบร้อยตรงอย่างดีครับ แล้วก็ตัวที่ปรับเกลียวได้นี่ต้องปรับให้เป็นนะ ปรับไม่ตรงตำแหน่งรถสูงเกินไปต่ำเกินไปใช้การไม่ได้อีกนะครับ อ่าเรื่องโช้คเรื่องช่วงล่างมาเลยครับมาที่ร้านจันทร์เซอร์วิสครับ อ่ะ มา มาดูหน้าร้านเราครับมาดูหน้าร้านตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ อ่ะใจเย็นครับสิบคันครับเดี๋ยวก็ได้ทำครับ เพราะตอนนี้ก็ คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเอารถวีโก้ข้างในออกมาแล้วก็เอาคันข้างนอกเข้าไปอีกสองคันอ่าจากนั้นก็คันที่สามมาเข้ามาตรงนี้นะครับ คันนี้ได้เลย คันนี้ได้เลยคันที่สามที่สี่เข้ามาตามคิวไป ตรงเลยตรงเลยตรงเลยอ่ะคันนี้มาแล้วคันหนึ่งครับนิสสันนาวาร่าครับตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อนตรงมาเลย อันนี้เป็นโตโยต้าเทรนเนอร์ย้ายแหนบมาครับพี่น้องย้ายแหนบมาปรากฏว่าเพลายันนะครับคันนี้ปรากฏว่าเพลายันนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ทำการแก้ไขปัญหาเรื่องเพลายันให้นะครับด้วยการ แก้ที่ดุมล้อหลังครับ จะมีเครื่องมือพิเศษแก้ปัญหาเรื่องเพลายันให้ เอฟ ซี นะครับ ช่างวัดช่างวัดคันนู้นตั้งศูนย์ อ่า เรียบร้อยครับคันนี้ก็เสร็จไปหนึ่งคันครับคันนี้ ก็เหลือแค่ออกครับตอนนี้ออกไม่ได้ครับใจเย็นครับคันนี้เสร็จคันนี้เสร็จก็อีกสองคันข้างนอกก็เตรียมเข้าได้เลยนู้นก็เสร็จเสร็จอีกสองคันเตรียมเข้าได้เลยจากนั้นก็จะเข้าพร้อมกันสี่คันนะครับโอ้โห สุดยอดมากเลยครับพี่น้อง อ้าวช่างวีทำไมถอดลูกหมากบนเร็วจังเลยอ่ะ โอ้เจ้านี้แน่นอนจริงๆเลย
นิ่มนิ่ม นิ่มนวล หนักแน่นไม่พลาด
บล็อกลมบล็อกไฟฟ้า บล็อกให้เขาหน่อยเร็วบล็อกไฟฟ้า ช่างวีลูกหมากบนกับลูกหมากล่าง มันทำงานคล้ายกันไหม
ทำงาน ทำงานคล้ายกัน
ถ้าไม่มีลูกหมากตัวบน มันก็วิ่งไม่ได้ ถ้าไม่มีลูกหมากตัวล่างมันก็วิ่งไม่ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นทั้งสองตัวนี้สำคัญมาก
ทำงานเหมือนกัน
ถ้าลูกหมากตัวบนมันหลุดมันก็จะล้อจะแบะออกมาเลย มันก็จะดึงสายเบรกสาย เอ บี เอส ขาดหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเปลี่ยนก่อนที่มันจะหลุดใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันหลุดแล้วมาเปลี่ยนทีหลังนี่โอ้โหบานปลายเลย
อันตรายด้วยกลางถนน
เออแต่ถ้ามันเป็นโดนชาวบ้านเขาเดี๋ยวนั่นแหละคือปัญหาของมัน
ถ้าเป็นบ้านนอกเนี่ยไปไร่ไปนาไม่เป็นไรนะ
มันไม่เป็นไรแต่ว่าช่วงล่างและอื่นๆมันจะเสียหายเยอะ
รถมัน ใช่
เออนี่นี่นี่โอ้แล้วคันนี้แหลมมากเลย โอ้โหหล่อมากเลยอะตอนแรกมาล้อเล็กๆนะทำเสร็จปุ๊บ ล้อใหญ่สวยเลยครับพี่น้อง โตโยต้าโอ้โหทะเบียนก็สวยครับพี่น้อง ขอซื้อทะเบียนขายหรือเปล่าเนาะทะเบียนแปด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  ชอบจังเลยทะเบียนนี้
ทะเบียนสามเก้าห้าหนึ่งสี่สองเคาน์เตอร์ชำระบิลด้วยค่ะ
ร้านอยู่ที่ปทุมธานีครับถนนเชียงรากครับ ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ